สวัสดีค่ะ ไข่ตุ๋นในกระทะใครๆก็บอกว่าทำง่ายอร่อยด้วย ดูรีวิวมาเยอะวันนี้มาลองทำดูนะคะ ว่าจะอร่อยเป๊ะปังเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า เริ่มแรกนะคะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้นะแม่ฝนก็จะนำไข่3ฟอง เป็นไข่ไก่ค่ะ มาตอกลงไปในภาชนะใสเพื่อที่เราจะได้กะปริมาณน้ำถูก ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะแม่ฝนก็จะใส่น้ำลงไปอีก2เท่าของไข่ที่เรามีนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็นำกระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ พอหอมแล้วเราก็จะใช้หมูสับที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆ พอหมูของเราเริ่มเปลี่ยนสี เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เพื่อทำให้หมูของเรานั้นมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นนั่นเอง ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเราจะเริ่มสุกนะคะ พอสุกแล้วเราก็จะตักพักเอาไว้ก่อนค่ะ น้ำมันที่เหลือในกระทะไม่ต้องเอาออกเลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิม เทไข่ที่เราตีไว้ลงไป แล้วก็ใช้กระชอนกรองหน่อยนะคะ ไข่ของเราจะได้เนื้อละเอียดแม่ฝนเติมน้ำขอบๆเพื่อไม่ให้ไข่ของเราติดกระทะค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ปูอัดลงไป ปิดฝาไปเลยค่ะ สัก3นาที ผ่านไป3นาทีแล้ว ทุกคนหน้าตาดีจริงๆ หลังจากนั้นแม่ฝนก็จะใส่หมูสับ แล้วก็ปูอัดที่เราฉีกเอาไว้นะคะ แต่งหน้าให้สวยงามค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ปิดฝาเอาไว้อีก3นาที ผ่านไปแล้ว3นาทีทุกคน หน้าตาดีจริงๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ลองตักเนื้อดู โอ้โห ละมุนไม่ไหว